โอ้ยข่อยกับเจ้าบ่ตายนี่จากกันง่ายๆดอก
ฮัลโหลสบายดี มื้อนี้ MaeBie Family พามากินพันป่าเด้อ
เอา
มากินกับครอบครัว
เฮีย
มากับนายแม่ กับลูก
แซ่บๆนำกันเด้
เด้อปลาตัวบักใหญ่ๆพุ่นน่ะ
อแซ่บๆนำกันเด้อ
ปลา ปลาสองโล
อันดัง
ตัวบักใหญ่ๆเห็นบ่ โอ้ย
จับเลยจับนะจับยกขึ้น
ตกปลา เห็นไหมได้ละ
จับปลามายกขึ้นสิ
มาเด้อมากินพันป่าเด้อคือบ่เห็นวะ กล้องสิบ่ตกซะบ่เนาะ
จับ
มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ มากินพันป่านี่ก็ข้าวปุ้นเนาะ อันนี้ก็เครื่องพันมักเล่น ข่าหัวซิงไค เป็นผักเป็นหอม อันนี้จะเป็น ผักกับหอม มาเด้อกินน้ำกันเด้อมาทุกคน มากินพันป่าเด้อ
ว่าเข้ามากับผม
เอาผักอีหยังวะพัน วิดีโอบ่ได้ไลฟ์สด ผักนางเลิศ <coughs> ผักนางเลิศก็แซ่บแซ่บเลยพัน <coughs> โอ้ยเป็นไอนะ คันคอ กินแล้วกินยาอมอมยาเอา ปุ้นใส่หอมใส่ มักเลนใส่ มากินกับนายแม่มื้อนี้ มาเด้อกินน้ำกันเด้อ เบิ่งขิง ปานบักใหญ่ค่ะ <coughs> ใส่มือโอ้ตัวยังกัดว่ะ สลัดกรอบ สิเอาพันผักนางเลิศเบิ่งก่อน กินปลานิลนี่แหละเฮา ตุโลปลาไอ้พุ่นน่ะปลานิลนี่นะ ซีนปลา โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอ้คำใหญ่แท้ มาเด้อกินน้ำกันเด้อข้าวข้าวเช้าเป็นข้าวสวย สิบสองโมง แซ่บๆ อืม คำนี้ กะหล่ำ หอมบัว หอมลาบ
แรงใส่บุญ เจียวมากินบ่พอมากิน
มักเลน ขาใหญ่เด้นี่ ขาอ่อน
เอาลืมใส่แตะกับปุ่น เพราะมันบ่คำใหญ่หรอก
ขาดข้าวปุ้นแล้วบ่แซ่บและพันปลานี่ มาเด้อกินน้ำกันเด้อคำใหญ่ๆ โอ้คำใหญ่แท้ ปลาสองตัวสามโล ปลาปากกับปลานิล ปลานิลเราอยู่หนอง เออปลาปากเราอยู่หนอง ปลานิลได้ไปซื้ออยู่ตลาด สองตัวสามโล กินสองคนกับนายแม่ แซ่บมาเด้อมาเด้อ ลูกหลานไปโรงเรียนหมด ปุ้น หวานอยู่ไหมปลาตัวนี้ ปลาปากนี่
จักแล้ว
แซ่บป่ะ
แซ่บบ่ตุโตละนัวบ่ตุโตละ
โอบเกลือ ปิ้งเอาเกลือโอบ ปิ้งทาเกลือเนาะ มันนัว เอาหัวชิงไคร้หยัดปาก
ปากเงาเงา
น้ำเจ้าเห็ดบุกเห็ด ต้นหอม
เจียวกินนายใส่ตัวอัน ใส่อันบุญ
หอม
ใส่หวายเมื่อวานคืน โอ้ยจะมันเป็นแต่แซ่บ ก็สิหอมห่วยห่วย กินแต่แนวพื้นบ้านพื้นบ้านนะมันแซ่บนะ
ร้อยหนึ่งแสนซาวด้วยเนาะ
มันซื้อร้อยต่อพัน
ตลาดลาวนะ
ร้อยต่อแสนหนึ่งมันซื้อ
ตลาดอุซี่
สองร้อยกับสองแสน
มื้อหน้าไปตลาดอุซี่คือสิได้อยู่
เอ้า มันซื้อเท่าที่ที่มันซื้ออยู่ตลาดเราก็ขายใบละนี้
ลงมาขาย
มันซื้อนำทางอัน ปิ้งปูปิ้งปลาอะไรหกเจ็ดโต มีแต่เปรี้ยว
ผักนางเลิศ
เบื่อหาลัง อ้าวเจ็บท้อง
เล่นส้ม ยังบ่ส้มนะ เล่นเนี่ย
พอดีจำเนาะ ไม่ได้ใส่จักบาท
ว่าจะเอาหมากนั้นใส่มันสุกก่อนซื้อมา
มาอย่าง
อิหยังวะคือหมักเฟืองอะนะ
เอาเคยเห็นอยู่เมื่อวานอ้าวเจ็บท้อง
อืมเห็นแล้วมันสุก
เออไปถ่ายครับบัดนี้ จักเป็นอิหยัง สวยแบบนี้ยังบ่เศร้าว่ะ
อ้าว กินผู้เดียวบัดนี้นะ กินผู้เดียวเอาคำใหญ่ๆเลยมาเด้อมาเด้อ อืม ครับ มักเล่น ข่าอ่อนๆหัวสิงไค หัวสิงไคก็ซอยน้อยๆเนาะหัวสิงไค บ่ได้ซอยใหญ่ ปลา ขอบคุณใส่ มาเด้อกินน้ำกันเด้อมาทุกคน แล้ว ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดน้ำแจ่ว คลิปนี้ก็จะจบเพียงส่ำนี้ก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ MaeBie Family ในเด้อเจ้ากดติดตามกดติดตาม MaeBie Family ได้ทั้งช่อง YouTube เด้อเจ้าบ๊ายบายขอบใจหลายๆ